นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนทั้งต้นทางที่นี่และก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันในช่วงบ่ายของวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ เท่าไหร่แล้วคะ20 หรือ 21 คะ วันนี้พุธที่ 21 ใช่ไหม นะคะ เดือนอะไรเอ่ย มกราคม ปีพ.ศ. 2558 ค่ะ เปลี่ยนพ.ศ. แล้วนะคะ ปีนี้ปีพ.ศ. 2558 นะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ สบายดีนะคะ นักเรียนปลายทางล่ะคะ คุณครูที่อยู่ปลายทางสบายดีหรือเปล่าคะ สบายดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่บางคนก็บอกไม่สบาย เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะคะ อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้อากาศก็ร้อนนะคะ ตอนเย็นเริ่ม หนาวนะคะ ยิ่งตอนเช้ามืดเป็นไง โอ้โหหนาวมากเลยนะคะ นักเรียนที่ อยู่บนดอย นักเรียนที่อยู่ใกล้ภูเขาใกล้แม่น้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแบบนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษสักนิดนึงนะคะ ร่างกายของเราจะได้ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ ถ้าเราแพ้เราก็เป็นไข้ไม่สบาย นะคะ และนักเรียนก็จะมาโรงเรียนไม่ได้ คุณครูอยากเห็นนักเรียนของคุณครูนั้นแข็งแรงทุกๆคนนะคะ ดูแลตนเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อความแข็งแรงของเราเรามาร่วมกันออกกำลังกายกันก่อนดีกว่านะคะ นักเรียนยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะ พร้อม หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหยักคิ้วพลัน ยักคิ้วค่ะสองครั้งนะหากว่าเรากำลังสบายจงยักคิ้วพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงยักคิ้วพลัน โอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วน่ารักมากเลยนักเรียนปลายทางก็คงจะพร้อมแล้วนะคะเราไปเคลื่อนไหวด้วยการกระโดดออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ อ้าวสูงเลย
กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน
อ้าว
ชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
ธีระเทพสายเอวแรงๆค่ะ
กระโดดขึ้นสายตัวไป
อ้าวหมุนตัว
แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้าย
ซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ
ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
น่ารักมากๆเลยนักเรียนคะปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ แล้วก็นั่งลงให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยต้นทางของครูก็ต้องนั่งเรียบร้อยด้วยนะคะ เรียบร้อยหรือยัง กลุ่มที่1เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้ว กลุ่ม2เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วนักเรียนที่อยู่ปลายทางแล้วคะ เรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ น่ารักมากนะคะ เด็กดีต้องรู้หน้าที่ ตอนนี้หน้าที่หลักของเราก็คือ เรียนหนังสือค่ะนะคะ การเรียนทำให้เรารู้นะคะ การเรียนทำให้เราฉลาด นะคะ การเรียนทำให้เรา มีอนาคตที่สดใส รู้จักการใช้ความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้นะคะ บางคนบอกว่าคุณครูที่คุณครูสอนไม่เห็นได้ใช้เลยเลย สอนทำไมเรียนทำไมเรื่องนี้ นักเรียนคะบางทีเนี่ยความรู้ที่เราเรียนในห้องเรียนนะคะ อาจจะไม่ได้ถูกนำไปใช้โดยตรงนะคะ แต่เราสามารถนำความรู้ไปใช้ด้วยการประยุกต์ใช้ก็คือการไปปรับไปเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆของคุณครูนั้นจะนำความรู้ที่ได้ ไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนก็ตามนะคะ นักเรียนก็ต้องนำไปใช้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ คราวที่แล้วคุยกันไปเรื่องอะไรคะ บางคนบอกจำไม่ได้เลยคุณครู เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันเลย คราวที่แล้วตรงกับวันศุกร์ที่ 16 มกราใช่ไหมคะ 16 มกราเป็นวันครูนะคะ เราก็หยุดใช่ไหมลูก นักเรียนหยุดแต่คุณครูไม่หยุดค่ะ คุณครูต้องไปร่วมพิธีนะคะ ในการที่เราจะ เทิดทูนบูชาพระคุณของครูนะคะ ก็เลยเป็นไงคะ เราก็ไม่เจอกันแล้วเราก็มาเจอกันวันนี้ต่อไม่ติด หรือเปล่า ต่อติดไหมลูก เรื่องเกี่ยวกับของเล่นของใช้นะคะจำได้เนาะ จำได้นะคะ บางคนบอกของเล่นรู้ค่ะ ของใช้ก็รู้ด้วย นะคะ สิ่งของที่เรามีเราสามารถแบ่งจำแนกออกเป็นกลุ่มๆได้นะคะ กลุ่มไหนเป็นของเล่น กลุ่มไหนเป็นของใช้ รู้ใช่ไหมคะ ทุกคนรู้ค่ะนะคะ เป็นของเล่นและของใช้ นะคะ ถ้าคุณครูหยิบของมาชิ้นหนึ่งนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ เป็นของเล่นหรือของใช้ บอกได้หรือเปล่า บอกได้นะคะ ถ้าบอกได้ลองหยิบของมาหนึ่งชิ้นค่ะ นี่คือ ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้นะ เป็นของเล่นเอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้กอดโอ้นักเรียนหญิงตอบพร้อมกันเลย เอาไว้กอดค่ะนะคะ แสดงว่าเป็นไงคะนอนกอดเล่นก็ได้ แต่ตัวเท่านี้กอดอุ่นไหมคะ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะดูสิตัวเท่าฝ่ามือคุณครูนะคะบางคนบอกไม่กอดก็ได้แต่เอาไว้เล่นเป็นบทบาทสมมุติเล่นเป็นน้องเราได้ไหม ได้ไหมคะ สวัสดีน้องเขียววันนี้พี่กลับมาบ้านแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นด้วยพี่ขอตัวไปทำการบ้านก่อน เอ ใครคนพูดนะชนิสลาแน่เลยชนิสลาบอกว่าเล่นกับตุ๊กตาทุกวันเลยเพราะที่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นอยู่กับคุณป้า ย่า อยู่กับคุณย่านะคะคุณย่าไม่เล่นด้วยเลยชวนคุณย่าเล่นตุ๊กตาแล้วคุณย่าไม่อยากเล่น เล่นคนเดียวก็ได้คุยกับคุณย่าคุณย่าบอกว่าสอนหนังสือสอนการบ้านก็ไม่ค่อยเป็นก็เลยต้องฟังคุณครูแล้วก็ตั้งใจเรียนที่โรงเรียนแล้วกลับไปบ้านก็ทำได้ด้วยนะคะแต่ต้องแบ่งเวลาเห็นไหมคะต้องแบ่งเวลาค่ะการบ้านเรามาก่อนเรื่องตุ๊กตามาทีหลังใช่ไหมชนิสลา เห็นไหมคะใช่นะคะทุกคนต้องรู้หน้าที่สิ่งนี้มาหลังสิ่งไหนมาก่อนหน้าที่หลักของเราเรียนหนังสือมาก่อนค่ะอ้าวนี่เป็นของเล่นเนาะถ้าคุณครูหยิบอีกชิ้นหนึ่ง อ้าวมาดูอะไรก็ไม่รู้ อะไรคะเนี่ย
ของใช้
คะ
ของใช้
ของเล่นหรือของใช้
ของใช้
บางคนไม่รู้บางคนรู้ว่ามันคืออะไรแล้วนี่ตอบคุณครูก่อนสิว่ามันคืออะไร
มันคือถุง
คะ
มันคือถุง
ยัง ไม่บอกเลยว่าเป็นของมันคืออะไรลูกใช้ทำอะไรล่ะ
ใช้เก็บของดา
คะ
ใช้เก็บ
เก็บของเก็บอะไรลูก เก็บอะไรลูก คะ เอาเร็วใครตอบได้เร็วๆ บางคนบอกไม่รู้ค่ะนี่คือถุงน้ำร้อนค่ะ ถุงน้ำร้อนค่ะเอาไว้ทำอะไรล่ะถุงน้ำร้อน
ไว้ใส่น้ำร้อน
ก็ไว้ใส่น้ำร้อนสิคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นถุงน้ำร้อนก็ไว้ใส่น้ำร้อนแล้วใส่ไปไหนล่ะคะใส่ทำไมน้ำร้อน ใส่ไว้กอด แล้วทำไมต้องกอดด้วยล่ะ
ใส่ไว้ก่อน
ใส่ไว้กอดทำไมต้องกอดด้วยล่ะ เอาเร็วคิดตามคิดตามค่ะวิทยาศาสตร์คิดตามคุณครูค่ะ
ใส่ไว้
ต้องมีเหตุผลนะคะ
ให้มันน้ำมันอุ่น
โอ้ ภัทรวดีบอกว่าที่ใส่ไว้กอดเพราะช่วงนี้หน้าหนาวอากาศหนาว เอาน้ำร้อนใส่เข้าไปในเนี้ย นะคะแล้วก็ไปนอนกอดตอนกลางคืนอุ่นไหม อุ่นนะแต่ใส่น้ำร้อนตอนใส่ใหม่ๆก็คงจะร้อนน่าดูนะคะก็คงจะร้อนน่าดูวิธีการก็คือว่าหาผ้ามาพันหน่อยนะคะไม่ใช่ร้อนๆแล้วเอาไปนอนกอดเป็นไงล่ะ โอ้แย่เลยพองเลยนะพองนะนะคะแดงเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการคลายหนาวของนักเรียนจะอันนี้ก็ช่วยได้เนาะนะคะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่าไม่ใช่เครื่องเพิ่มความอบอุ่นและกันนะคะเป็นถุงน้ำร้อนใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็เอาไปนอนกอดผ้าพันๆหน่อยนึงนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นการ บำบัดโรคนะคะเวลาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะเจ้าสิ่งนี้เอาไว้ใช้ในการที่จะใส่น้ำร้อนแล้วก็ไปประคบนะคะเอาไปประคบจุดที่เราต้องการจะคลายเมื่อยคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะคะสำหรับคนที่มีอายุสูงนะคะสวนะคะสูงมีอายุเป็นไงคะคุณตั้